สวัสดีครับ วันนี้ตื่นตอนเช้านะครับ วันนี้เรามา เต้นกันใน EP ที่ 190 กว่า แล้วก็วันนี้โอกาสดีนะครับ ก็จะได้ทำคลิปการบันทึก การต่ออุปกรณ์นะครับสำหรับใครที่ ช่วงนี้นะครับใช้อุปกรณ์บางที ต้องทำการไลฟ์หรือว่าการ สอนผ่านออนไลน์นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้มีเสียงที่ดีนะครับ แล้วก็ภาพที่คมชัดนะครับ เน้นเสียงนะครับ เสียงจะต้องชัดนะครับ มาดูกันว่าวันนี้ครูคิมใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง เดี๋ยวครูคิมพาไปดูนะครับ ตัวแรกเลยนะครับก็คือ Sound Card ที่ครูคิมใช้เป็น Sound Card V8 นะครับ Sounds card V8 นะครับ ก็ หลักการใช้งานนะครับ ก็คือเริ่มแรกเราก็ต้องเปิดเครื่องก่อนใช่ไหมครับ เปิดเครื่องเปิดปุ๊บ สังเกตไฟตัวนี้ก็จะกลายเป็นสีฟ้านะฮะกลายเป็นสีฟ้า เสร็จแล้วก็เราก็ค่อยต่ออุปกรณ์นะครับ สายเส้นนี้นะครับที่เขียนว่า headphone แล้วก็เสียบออกจากตรงนี้นะครับ headphone ครูคิมก็จะมาต่อหลังลำโพงที่ครูคิมใช้นะครับ เป็นลำโพงบลูทูธนะครับ ข้างหลังจะมีรูเสียบนะครับ เป็นแจ็ค 3.5 นะครับ เสียบ จริงๆ มันเป็นลำโพงบลูทูธแหละนะครับ เป็นบลูทูธด้วย แล้วก็ เสียบต่อกับอุปกรณ์อย่างอื่นได้ด้วยนะครับ ก็เปิดเสียง เตรียมพร้อม 1 ขั้นตอน ต่อไปนะครับ สายที่2นะครับ เขียนว่า aux in นะครับ aux in อันนี้ครูคิมจะไปเสียบกับโทรศัพท์ อีกเครื่องหนึ่งที่เอาใช้เปิดเพลง นะครับ ค่อยๆดูกันไปนะครับ อันนี้โทรศัพท์ อันนี้ครูคิมใช้เปิดเพลง สายจาก aux in นะครับ สายจากที่อยู่ aux in นะครับ ออกมาเป็นเส้นนี้ เสียบกับ โทรศัพท์นะครับมืออาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าใช้มือเดียว ตึ๊กเสียบเข้าไป เสร็จแล้วต่อไปสายที่ 3 เขียนว่า phone นะครับ phone อันนี้เอาไปใส่กับกล้องที่เราใช้ตัวอัดนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีโทรศัพท์ รุ่นที่เป็นแจ็ค 3.5 นะครับ ใครที่ใช้โทรศัพท์เป็นแจ็ค 3.5 แบบนี้ก็เอาไปต่อกับ โทรศัพท์รุ่นที่มันเสียบ 3.5 ได้ ถ้าเป็น iPhone รุ่นใหม่ ถ้าเป็น iPhone รุ่นใหม่มาต้องไปหาตัวแปลง นะครับ หาตัวแปลงมานะครับครูคิมใช้กล้องของ GoPro นะครับ กล้องของ GoPro เนี่ยนะครับกล้อง GoPro กล้องนี้นะครับ ก็เสียบ ของ GoPro จะต้องมีตัวแปลงเสียงด้วยนะครับ ตัว adapt ตัวแปลงสัญญาณเสียงนะครับ เพราะครูคิมจะต้องเอาเสียงเสียบตรง GoPro ตรงนี้นะครับ อันนี้คือไฟเลี้ยงเสียบไฟเลี้ยงให้มันไม่งั้นแต่เกิดว่าเราเต้นเต้นอยู่แล้วก็ไม่ได้เสียบไฟเลี้ยงให้มันกล้องแบตหมดไปก่อนแล้วก็อดเลยนะครับ ก็เสียบสายเสียงปุ๊บอันนี้ก็คือ ภาพนะครับ ภาพเราเก็บจากตรงนี้ เสียงเราก็จะบันทึกเข้าจากตรงนี้นะครับ เพราะนั้นภาพกับเสียงก็จะไปพร้อมกันออกจากอุปกรณ์ตัวนี้ เสร็จแล้วนะตัวที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไมโครโฟน ไมค์นะครับถ้าเกิดว่าทุกท่านซื้อมาก็จะมีแบบนี้ใช่ไหมครับบางคนก็จะมีหัวแปรงแต่ของคิมไม่ใช้หัวแปรงนะครับของครูคิมจะใช้รูที่มันอยู่ด้านหลังนี้ตรงนี้นะครับก็คือรูไมค์นะรูไมค์เสียบเข้าไป ขออภัยนะครับมืออาจจะสั่น เสียบไมค์ เสียบไมค์ละ เสร็จแล้วไมโครโฟนอีกอันนึงนะครับอันนี้ก็คือ headphone ที่เราใช้ทั่วไปนะครับ ต่อไปมาเป็นพวกปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟแล้วก็ต่อไฟเลี้ยงให้มัน นะครับเดี๋ยวคิมจะต่อปลั๊กไฟก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ไฟนะครับอุปกรณ์ที่ต้องใช้ไฟเลี้ยงก็ต่อเสียบไฟเลี้ยงให้มันซะนะครับอย่างลำโพงก็ต้องมีไฟเลี้ยงให้ โทรศัพท์ที่ใช้เปิดเพลงก็มีไฟเลี้ยงให้นะครับตัว Sound Card V8 ก็ต้องเสียบไฟเลี้ยงให้มันนะครับ แล้วก็กล้องนะครับกล้องก็ต้องมีเสียบไฟเลี้ยงให้ อย่างนี้เนาะ โอเคทีนี้เรามาทดสอบว่าเสียงมาหรือเปล่า นะครับ ปุ่มนะครับปุ่มตรงนี้ก็คือปุ่มไมค์นะครับเดี๋ยวคิม test เสียงก่อนว่ามาหรือเปล่าถ้าเสียงมาที่เราได้ยินก็คือนั่นแหละก็เสียงเข้ากล้องเลยเวลาเราอัดก็คือเสียงนั่นแหละนะครับ เช็ค เช็คเช็คเช็ค เช็ค one two two นะครับเสียงมาแล้วนะครับเสียงมาแล้ว แสดงว่าเราอัดโอเคแล้วนะครับเสียงมาเรียบร้อยก็พร้อมลุยกันได้เลยนะครับนี่แหละวิธีการต่ออุปกรณ์นะครับ